ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ในเรื่องนี้นะครับมีผู้สูงอายุสอบถามนะครับว่าวันนี้เนี่ยทะเบียนบ้านของผู้สูงอายุอยู่จังหวัดหนึ่งนะครับส่วนตัวผู้สูงอายุเองนะครับย้ายไปอยู่กับครอบครัวอีกจังหวัดหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น ที่อยู่ของผู้สูงอายุอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับและผู้สูงอายุเนี่ยได้ย้ายไปอยู่จังหวัดระยอง ทีนี้ในการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ จะสามารถลงทะเบียนในจังหวัดอื่นได้หรือไม่นะครับถ้าเราไม่เดินทางกลับมาลงทะเบียนที่จังหวัดเดิมที่เราอาศัยอยู่ก็คือที่จังหวัดอ่างทองเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับหลักเกณฑ์การลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาเปิดรับลงทะเบียนเป็น2ช่วงด้วยกันนะครับก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน 63 และเดือนมกราคม 2564 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2564 นะครับผู้สูงอายุที่จะลงทะเบียนได้ก็คือผู้ที่อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ไปแล้วและยังไม่เคยลงทะเบียนนะครับและผู้ที่จะอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปี 2565 ก็คือผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 ตรงนี้สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับในวันและเวลาราชการทีนี้ถ้าผู้สูงอายุอยู่ในจังหวัดอื่นนะครับอาศัยอยู่ในจังหวัดอื่นแต่ภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่อีกจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับตรงนี้ผู้สูงอายุไม่สามารถลงทะเบียนที่จังหวัดอื่นได้นะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์เนี่ย ผู้สูงอายุจะต้องไปลงทะเบียนณภูมิลำเนาณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่อาศัยตามทะเบียนบ้านเพราะว่าปัจจุบันนะครับข้อมูลตรงนี้เขายังไม่ได้เชื่อมโยงกันนะครับแล้วก็หลักเกณฑ์เนี่ยตามกฎหมายกำหนดให้ต้องไปลงทะเบียนตามที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ทีนี้ถ้าผู้สูงอายุไม่สะดวกที่จะไปลงทะเบียนเนี่ยท่านผู้สูงอายุสามารถที่จะทำหนังสือมอบอำนาจนะครับ กรอกแบบคำร้องในการลงทะเบียนแล้วก็แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านเนี่ยมอบอำนาจให้ไปลงทะเบียนแทนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการไปลงทะเบียนในจังหวัดอื่นๆหรือที่อยู่อื่นที่ไม่ได้เป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเนี่ยยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้นั่นเองนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ